สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับรถเข็นสูบน้ำเคลื่อนที่นะครับรถเข็นใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นปั๊มหอยโข่งชนิดเพลาลอยนะครับมอเตอร์เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะเดี๋ยวพาไปชมตัวปั๊ม ปั๊มยี่ห้อมิตซูซากินะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเป็นรุ่นยี่สิบสี่โวลต์นะครับรับไฟสูงสุดจากแผงโซลาร์เซลล์ได้หกสิบโวลต์นะฮะ ก็เป็นรถเข็นที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์แผ่นเดียวนะครับห้าร้อยห้าสิบวัตต์แผ่นเดียวนะฮะสูบน้ำได้แรงเลยนะครับวันนี้จะมาจัดโปรโมชั่นนะฮะก็ ทั้งชุดนะครับก็คือมีรถเข็นมีปั๊มแล้วก็มีสายนะครับสายดูดเดี๋ยวพาไปชมสายดูดนะครับ ตัวนี้นะ บรรยากาศน้ำท่วมนะฮะ <laughs> มารีวิวกันนะฮะสายดูดนะครับเป็นใยลวดนะครับความยาวหกเมตรมีเบรกเกอร์ ดี ซี ให้นะครับนะฮะมีเบรกเกอร์ ดี ซี นะฮะเปิดปิดได้สะดวกนะครับเปิดใช้งานได้เลยนะครับมอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless นะฮะตัวนี้เป็นรุ่น สองนิ้วออกสองนิ้วนะฮะเข้าสองออกสองนะฮะปิดเปิดใช้งานง่ายนะครับปิดนะฮะ อ่าแล้วก็ปั๊มจะดูดน้ำอัตโนมัตินะฮะเป็นรุ่นสุญญากาศนะครับ อ่า นี่ฮะมาเดี๋ยวเรามารีวิวตัวรถเข็นกันบ้างนะครับรถเข็นเนี่ยจะเป็นของใหม่แกะกล่องนะครับ อ่ารถเข็นก็คือสร้างขึ้นมาใหม่เป็นเหล็กใหม่นะฮะแล้วก็จะมีอ่าชุดล้อลูกปืนยางเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้ประกอบให้พร้อมใช้นะครับอุปกรณ์ล็อกนะฮะเราใช้แคมล็อกเป็นอลูมิเนียมเป็นมาตรฐานนะฮะชุดนี้นะฮะชุดนี้ที่เห็นนะฮะตัวนี้นะ ก็มาจัดโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผม ตัวนี้นะครับอ่าชุดนี้เลยนะครับมอเตอร์ brushless แท้นะครับ ปั๊มพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์มอเตอร์หนึ่งแรงนะครับ เก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาทางเพจได้เลยหรือโทรมา ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สาม ห้า นะครับมิตซูซากินะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ